สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง Gun&Bullet In Thai ครับ EP นี้พาเพื่อนๆมาชม ปืน Glock อีกหนึ่งกระบอกนะตัวนี้เป็น Glock17 Glock17 Gen 4 นะครับ Glock17 Gen 4 นะครับ ตัวนี้ก็ทำ stripping ด้ามมานะเพื่อนๆปุ่มปลดแม็กทำ ไกนะครับแล้วก็มีสปริง DPM นะครับใส่บ่อนะครับ ไกก็น่าจะอยู่ประมาณ2ปอนด์ 2.7 2.8 ครับศูนย์หน้าหลังก็ทูโกรนะครับแล้วก็เปลี่ยน เขาเรียกอะไรแผ่นปิดท้ายนะครับแผ่นปิดท้ายของ สีแดงนะครับนอกนั้นก็ยังเดิมๆอยู่ครับ นี้เราอยู่กันในสนามยิงปืนพจว.ของสมุทรสงครามนะครับ เดี๋ยวเราจะยิงทดสอบปืน Glock17 Gen 4 กันเพื่อนนะครับ โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เราอยู่กันในสนามยิงปืนพจว.นะครับจังหวัดสมุทรสงครามเดี๋ยว เรามายิงทดสอบ Glock17 Gen 4 นะครับ มาเดี๋ยวเราไป ยิง slow fire ก่อนนะครับเพื่อนๆช้า 5 นัดก่อนนะครับดูกลุ่ม พร้อมครับ พร้อม load and make ready นี่ครับยิงดูกลุ่มกระสุนนะครับ Minute unload show clear บูทเรียบร้อยครับ กลุ่ม5นัดอยู่ประมาณ ไม่ถึงนิ้วเพื่อนๆ นี่ ปืนเขาดีจริงๆปืนอาจารย์ 1 2 3 4 5อยู่ครบนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะยิง ให้เร็วขึ้นกว่าเดิม นะครับ เดี๋ยวยิง ลองอัดดูนะเพื่อนว่าอยู่ไหมครับระยะประมาณ7หลานะครับ โอเค พร้อมครับ Load and make ready Glock17gen4 มา พร้อม Up Minute unload show clear Holster เรียบร้อยครับ โอเคไปดูกลุ่มกัน ปืนเตะตรงนะครับแล้วก็กลุ่มก็อยู่ประมาณนี้นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับ10นัดนะครับ ก็ไม่หลุดโซน A เพื่อนๆสบายมากแล้วก็ปืน recoil นุ่มนวลนะครับสำหรับ Glock17 กระบอกนี้นะครับนุ่มนวลจริง สปริง guide rod DPM ชุดนี้นะครับยิงได้ลงตัวมากๆนะครับ ก็ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆชาว Glock นะฮะอีกหนึ่งกระบอกนะฮะปรับแต่ง เรียบหรูใช้งานดีนะครับ grip มั่นคงดีนะครับเพราะว่าทำ stippling ด้ามมานะครับก็ ช่วยให้เรา grip ปืนได้มั่นคงนะฮะ ฝากเป็นแนวทางไว้อีกหนึ่งกระบอกนะครับสำหรับเพื่อนๆชาว Glock นะฮะ EP นี้ก็ ลาไปก่อนนะครับขอบคุณพี่เจ้าของปืนด้วยนะครับสวัสดีครับ